ตัดจบทิ้งสิ่งเก่าเปิดเกมใหม่แล้วจะได้กำไรชีวิตมิสเตอร์มูพามาดูดวงราศีพิจิกประจำเดือนมิถุนายน 2568 เดือนนี้เหมือนจะขุดเจอทรัพย์ในถ้ำแต่คุณก็ต้องกล้าเดินเข้าไปในถ้ำด้วยนะครับการเงินของพิจิกนี่จะมาจากการเปลี่ยนแปลงแล้วก็ตัดสินใจขายของที่ไม่จำเป็นหรือเปลี่ยนแผนการเงินใหม่แบบไม่ลังเลแล้วคุณจะเห็นเงินชัดกว่าเดิมใครที่มีหนี้สินเดือนนี้ดีมากสำหรับการเจรจาผ่อนปรนหรือจบหนี้การงานเดือนนี้มีโอกาสที่จะเริ่มต้นงานใหม่หรือได้โปรเจกต์ที่พลิกชีวิตอย่ากลัวที่จะจบงานเดิมหรือตัดใจจากสิ่งที่ยืดเยื้อเพราะสิ่งใหม่จะเข้ามาแน่นอนงานที่เกี่ยวกับการวิเคราะห์วิจัยเจาะลึกเบื้องหลังหรืองานจิตวิทยาจะเด่นมากระวังเรื่องของอารมณ์ในที่ทำงานเพราะพิจิกขึ้นชื่อเรื่องใจแข็งแต่บางทีก็เผลอแข็งใส่คนอื่นเหมือนกันนะครับความรักครับคนโสดเจอคนใหม่แบบไม่ตั้งใจโดยเฉพาะคนที่ทำให้คุณรู้สึกเหมือนเคยรู้จักความสัมพันธ์ที่ดีจะไม่เร่งเร้าแต่จะค่อยๆเป็นค่อยๆไปอย่างมีพลังคนมีคู่มีเกณฑ์เคลียร์ใจกันเรื่องเก่าๆที่ค้างคาใจกันมานานเดือนนี้เหมาะกับการรีเซ็ตความสัมพันธ์สุขภาพเดือนนี้ระวังเรื่องของลำไส้ระบบขับถ่ายและความเครียดลงกระเพาะหากรู้สึกไม่สบายแบบแปลกๆแนะนำให้ตรวจร่างกายให้ลึกขึ้นไม่ใช่แค่ตรวจเช็คเบื้องต้นการฝึกหายใจหรือทำโยคะช่วยได้มากนะครับข้อควรระวังเดือนนี้ครับการยึดติดกับอดีตหรือแผลเก่าที่ไม่ยอมปล่อยมือจะฉุดรั้งคุณจากสิ่งดีๆที่กำลังจะเข้ามาอย่าพยายามควบคุมทุกอย่างจงปล่อยบางเรื่องให้มันคลี่คลายด้วยตัวของมันเองวิธีเสริมดวงถวายของดำเช่นน้ำอัดลมงาดำกาแฟดำแก่พระภูมิเจ้าที่ประจำบ้านหรือไปทำบุญกับโรงพยาบาลสงฆ์เน้นการช่วยผู้ป่วยลำบากนะครับพกหินออฟซิเดียนหรือเครื่องประดับสีดำม่วงเข้มเสริมพลังการป้องกันภัยและเสน่ห์ที่ลึกลับนะครับศาสตร์ที่ใช้ในการทำนายเราใช้โหราศาสตร์ไทยประยุกต์ผสานกับพฤติกรรมศาสตร์เชิงลึกราศีพิจิกมีพลังในการเปลี่ยนแปลงในตัวอยู่แล้วเดือนนี้คุณไม่ได้แค่เปลี่ยนทางแต่คุณกำลังเปลี่ยนระดับของชีวิตนะครับอย่าลืมกดติดตามมิสเตอร์มูมูแม่นมูมันมูด้วยกันในจักรวาล Mu Channel ครับ